ลำขนาดเลยครับ มันมีความหอมของบอกไม้แล้วก็ อันนี้ต้องมาลองกิ๋นผ่อนะครับ ว่ามัน
อร่อยดี อร่อยดี
รสชาตินี่สุดยอดเลยครับ มันหอมบอกไม้แล้วก็รสชาติกลมกล่อม สวัสดีครับ วันนี้ช่อง 108 ปันเก้านะครับ จะปามาทำอาหารจากบอกไม้ บอกไม้เป๋นภูมิปัญญาของจาวบ้านสมัยก่อนนะครับ บอกไม้นี่เฮาจะใจ๊เป๋นบอกไม้ซางนะครับ บอกไม้ซาง แล้วก็จ๊อน จ๊อนนี่เฮาจะใจ๊เป๋นจ๊อนทำจากไม้นะครับ จ๊อนรุ่นนี้ทำจากไม้ แล้วก็ถ้วยตี้เฮาจะใจ๊ใส่แก๋งนี่จะเป๋นบอกไม้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เฮาเตรียมลูกบ้านมาหมดละ แต่วันนี้เฮากำลังจะทำอาหารจากบอกไม้นะครับ ตอนนี้ อันนี้เฮาก็ขั้นตอนแรกนี่เฮาเริ่มดังไฟก่อน อันนี้ก็เป๋นบอกไม้ตี้เฮาจะใจ๊แตนถ้วย จ๊อนโบราณ จ๊อน
นี่ครก
อันนี้ก็เป๋นครก ครกไม้ อุปกรณ์พร้อมแล้ว ตอนนี้จะเป๋นบอกไม้นะ เป๋นครก ครกไม้ แล้วก็จะเป๋นถ้วย ถ้วยนี่เฮาจะใจ๊ไม้ บอกไม้ทำเป๋นถ้วย แล้วก็นี่เป๋นผักตี้เฮาเตรียมตี้จะหลามบอกไม้กั๋นวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป๋นบอกไม้ตี้เฮาจะเอาผัก เอาจิ๊นหมูใส่ในนี้ แล้วก็ตั๋วนี้จะเป๋นครก เป๋นครก เอาไว้ตำ นี่ก็จะเป๋นถ้วย ถ้วยแล้วก็เป๋นจ๊อนโบราณ ซอยจิ๊นหมูก่อน เตรียมตี้จะแก๋งละ แก๋งบอกไม้ นี่ก็เป๋นขั้นตอนตี้เฮาจะแก๋งจิ๊นหมูกั๋นนะครับ หลามจิ๊นหมูกั๋น นี่ก็เฮากำลังซอยจิ๊นกั๋นอยู่ ซอยจิ๊นแล้วก็นี่เป๋นผักตี้เฮาเตรียมลูกบ้านมา เป๋นผัก จะใจ๊นั่นจะมีในนี้ก็จะมีพริกมีหอมนะ ใส่ตำ เครื่องปรุงจะมีพริก มีหอม พริก มีหอม แล้วก็มี ตี้เฮาเตรียมใส่ไว้ในนี้หมดละ
มาใส่
นี่เฮาใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเข้าไป
เกิ่งเดียวละ
ประมาณเกิ่งนึ่ง ใส่น้ำไปประมาณเกิ่ง เป๋นบอกไม้ตี้เฮาเอาจิ๊นหมูเข้าใส่ในนี่แล้วครับ ตี้เฮาเอาจิ๊นหมูเข้าใส่แล้วก็เฮาจะย่างไฟ ย่างไฟเผาไฟตรงเนี้ย ตรงนี้ อันนี้ก็เป๋นไม้ปากไม้ก้น บอกไม้นี่เฮาใจ๊แตนครก แตนครก ครกหินตี้เฮาใจ๊กั๋นต๋ามบ้านนะ อันนี้จะเป๋นบอกไม้หาได้ต๋ามธรรมชาติ ต๋ามธรรมชาติ สมัยก่อนบ่มีครกก็ใจ๊กั๋นอย่างเงี้ยครับ ใจ๊ต๋ำไม้อะ ดูมันเป๋นธรรมชาติ มันได้ความหอมของพริกขนาดเลย หอมออกมาเลย ครับ อุปกรณ์เฮาพร้อมแล้ว ผักกาดเฮาเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮาเตรียมตี้จะ ตอนนี้เฮากำลังต๋ำพริกอยู่ เตรียมตี้จะใส่เอาละ ตอนนี้เฮากำลังจะเอาพริกไปใส่ในนั้นละ ในบอกไม้ ใส่เข้าไป ครับ อันนี้เฮากำลังใส่พริก ใส่พริกเข้าไปในบอกไม้นี่ เอาน้ำใส่หน่อย น้ำเข้าใส่นี่ รอสักกำนะครับ รอสักกำ ตอนนี้เรากำลังรอให้มันเดือดก่อน รอให้มันเดือด พริกยังเป็น ตอนนี้เรากำลังจะใส่ผัก ใส่ผักเข้าไปนะครับ ใส่ผักกาดก่อน ใส่ผักกาดเข้าไปในบอกไม้นะ มันเริ่มเดือดละ น้ำมันเริ่มเดือด มีผักกาดแล้วก็มี ตอนนี้ได้ความหอมของอาหารที่เขาทำในบอกไม้นี่ขนาดเลย หอมขนาดเลย ความหอมของบอกไม้แล้วก็ มันต้องมาลองกิ๋นก่อนนะครับ หอมหอมครับ ใส่ผักกาด เอาเสียบ อันนี้ก็ได้ตี้ละ เฮาเตรียมที่จะเอาไปใส่บอกไม้แล้วครับ เฮาเตรียมที่จะเอาไปกิ๋นกั๋นได้ครับ ตอนนี้ได้ละ พร้อมที่จะเอาไปกิ๋นกั๋นได้แล้วครับ ได้ตี้ละ เฮากำลังจะยกบอกไม้ไปนะ
เฮ้ เฮ้ ไปบินกล้องมา
เออ
โอ้ อันนี้บ่ออก
เออ
โอ้ เกือบรู้
อ่ะ โอ้ แก๋งจากบอกไม้นะครับ แก๋งจากบอกไม้นี่ใส่ในถ้วยที่เราพร้อมที่จะกิ๋น
โอ้ หอม หอม โอ้ย
มันมีความหอมของบอกไม้ขนาดเลย เดี๋ยวเราลองจิมผ่อว่ามันจะลำก่อ
อันนี้แค่น้อยไปหน่อยนะครับ
บอกไม้ บอกไม้ บอกไม้มีละ
ปะ
ครับ สมัยก่อนนี่ถ้าเฮาจะกิ๋นข้าวในแพะในป่าเนี่ย เฮาต้องไหว้เจ้าตี้ก่อนนะครับ อันนี้เฮา ก่อนที่เฮาจะกิ๋น เฮาต้องไปไหว้เจ้าตี้ก่อน ถ้ากินข้าวในแพะในปลานี่เขาต้องใส่เจ้าตี้นะครับตามธรรมเนียมเนาะ
มีแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าเทนกินข้าวกินน้ำเน้อปกปักรักษาข้าหมู่ข้าทั้งหลายที่มาในแพทย์ในป่านี่ รักษาพอควายเพื่อได้เจ็บได้ไหมนะขาดตั้งแต่เด้อ คืออยู่ดีมีสุขกับผู้คนเด้อกินข้าวกินน้ำ
อันนี้เรากำลังจะมาลองกินนะครับ
ย้อนไปไหนย้อนไปนะ
เรา กำลังมาลองกิน แกงที่เราทำจากบอกไม้นะครับเพราะมันจะลำก่อนลองชิมดูนะครับ ลำขนาดเลยครับมันมีความหอมของบอกไม้แล้วก็ อันนี้ต้องมาลองกินพอนะ ว่ามัน
อร่อยดีอร่อยดี
รสชาตินี่สุดยอดเลยครับ มันหอม บอกไม้แล้วก็ รสชาติกลมกล่อม ลำขนาดเลย ต้องมาลองจิ้มพอครับลำจิ้ม